ไปแอโร่ขึ้นไปดิแอโร่ขึ้นไปกระโปงเออนั่นแหละ เก็บไป
เออ
ไหลเข้ามาไหลไปเลยไหลไปเลย
ออกมาเหรอมึง
เกียร์ไหนมันไม่ต้องเข้าสองนะนั่นแหละสวยไม่ต้องเข้าสอง
ไอ้แม่งปลาหาดอยู่ตรงเนี้ย
มาไหลมา
เหี้ยให้แมวแดกไปเออให้แมวมันแดกลูกนี้ไปเออ
เออนั่นแหละ
แมว
ติดเคิร์ดกูเหี้ย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละให้มันเปลืองปั๊มให้มันเปลืองปั๊มเฮ้ยอย่าแข็งอย่าแข็งอย่าแข็งไอสัตว์อย่าแข็ง ให้มันเปลืองปั๊มนั่นแหละเออเออเอามันเอาเอาเหี้ยนี่คนเดียวน่ะเออเอาเหี้ยนี่คนเดียวเออนั่นแหละนั่นแหละ
แม่งปากดีเดี๋ยวกูเอาคลิปนี้เป็นไฮไลท์เลยเหี้ยเดี๋ยว
ตัวเดียวเนี่ย
ไปเออตัวเดียวเลยสัตว์เอาเลยเอาเหี้ยนี่แหละเออ เอามันอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ยืนยืนขอบระวัง
แอร์เย็นแอร์ปกติเลย
ไอ้เหี้ยหยออยู่ไหนวะเฮ้ย
กูแอโร่อยู่ไอ้สัตว์
ไอ้ขุดแมวนี่ขึ้นมาดิ
เฮ้ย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 
ตัวเดียว
จะไปเบรกมันดิ
บางที บางที
อยู่ตรงนี้แหละนั่งอยู่เงี้ยนั่งอยู่เงี้ย คนเหี้ย เฮ้ยมันจะดันออกมันไปไหนไม่ได้เราจ่อเงี้ยคือพวกมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
เออบางทีบางทีเพื่อน
เออไอ้ดัดอย่างนั้นแหละดัด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะดิสคุณเอ็มดิสคูเดโวดิฝั่งนู้นน่ะเออเอออย่าให้ไอ้เหี้ยนี่ไปเบิร์นดิเบิร์นไปเลยไอ้ต้องมาเหยียบ
ออกมาแล้ว
ไอ้ต้อง
เฮ้ยมันจะออกแล้ว
มันจะออกแล้วเราไปชนโซนดิ
รอให้มันรอให้มันเข้าโซนมัน
เฮ้ยดิสมันดิสมันดิเอาเหี้ยเต้ดิเอาเหี้ยเต้ดิเอาเหี้ยเต้ดิต่อยมันต่อยมัน
แป๊บนึง ท่าทางกระถึกไอสัตว์
เออนั่นแหละ
เออไอแมวแว้น
ต่อยไปทีละคนต่อยไปทีละคนนั่นแหละนั่นแหละ วันนี้มึงเล่นอยู่กูอยู่เงี้ยแหละไม่ต้องไปไหนหรอกไอสัตว์
เออไม่ต้องไปไหนหรอก
เฮ้ยฝั่งนั้น เออ มึงดิสมันหน่อยดิมันได้ไงดิสมันดิ ดิส
มันออกมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
แมวออกไอ้เหี้ย
วิ่ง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 
เฮ้ยอย่าไกล
บีวิ่ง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 เลยบีวิ่งเลยบีวิ่งบีวิ่งบีวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
บีวิ่งบีวิ่ง เข้าเลยไหนเข้าเลยไหนเข้าเลยวิตอมไปตรงสูงวิตอมไปตรงสูงไหนเข้าเลยครับไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าเลยไหนเข้าเลยวิตอมไปตรงสูงวิตอมไปตรงสูงนั่นแหละนั่นแหละหมดยังหมดยังหมดแล้วดิ มองเคลียร์เลยมองเก็บเลยมองเก็บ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 ไป ดันออกมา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 เลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปหามวิ่งออกไปวิ่งออกไปเคลียร์มันเลย วิ่งออกไปวิ่งออกไปเคลียร์มันวิ่งวิ่งออกไปวิ่งออกไปเคลียร์มันเคลียร์มันใส่ลงไปสามสองหนึ่งไหนเข้าไปไหนวิ่งเข้าไปเลยไหนวิ่งเข้าไปเลย ไหนวิ่งเข้าไปเดินลงล่างนะเราเดินลงล่างเราเดินลงล่างแล้วไหนขึ้นมาโซหลักเดินลงล่างมาไหนเข้าไปโซหลักเดินลงล่างมาแล้วไหนเข้าไปครับโซหลักเดินลงล่างไหนเข้าไปไหนเข้าไปขยับมาขยับมามันขยับหนีแล้วขยับไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปขยับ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 เข้าไปครับขยับเข้าไปโบไปโบไปเคลียร์ไปให้หมดเคลียร์ไปให้หมดเข้าไปโบเลยไหนแลนส่งแล้วเข้าไปโบเลยครับเข้าไปโบเลยเข้าไปโบเลยเข้าไปโบเลยมันจะมาลบแลนเห็นเปล่ามันจะมาลบแลนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปแลนส่งแล้วหมดหมดเอดีหมดเอาเข้าไปไหนเข้ามาขยับเข้ามาบี้ไปบี้ไปครับบี้ไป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 เอาให้หมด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 ดิเอาให้หมดเออเอาให้หมดไหลมันเข้าไปบี้มันบี้มันให้มันบุกไม่ต้องไหลเข้านะ ไม่ต้องไหลเข้าเข้าไปเข้าไป โบมันเอาให้มันหมดเออเอาให้หมดดิหมดยังหมดยัง เนี่ยมาเก็บตรงล่างเนี่ย
ท้อนตาย
เออนั่นแหละเคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมด
ทำไมมันยังเข้าออกวาร์ปได้วะ เอ้ยมัน
เฮ้ยมันดันออก ทุกกันหินกูเพิ่งไปถามเข้ามาไอ้เหี้ยเราถอยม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 าโอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ส่วนน้อยกูนึกว่ามันหมด ถอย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 ครับวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยขึ้นมาอย่ายืนอย่ายืนโดนโบครับเดินขึ้นมาค่อยเคลียร์มองเคลียร์หน่อยมองเก็บในกลุ่มก่อนมองเก็บในกลุ่มก่อนมองเก็บในกลุ่มก่อนมองต่อยในกลุ่มมองต่อยในกลุ่มมองต่อยในกลุ่มไหนเข้าไหนไหนเข้าดังมันได้เปล่าไหนเข้าหลังมันได้ไหมไหนเข้าหลังมันได้ไหมครับไหนเข้าหลังได้ไหมเออแล้วตอมไปทำ damage ไปทำ damage ไปขยับขยับมาขยับมาขยับเดินลงล่างคงมาขยับเดินลงล่างคงมาขยับเดินลงล่างมาเดินลงล่างมาดิเดินมาขยับเดินมาเออเดินลงล่างโดนเดินมาดิเดินมาข้างล่างเดินมาข้างล่างเดินลงเลยโดนลงตายเดินลงเลย
เอดีในดงเคลียร์ให้หน่อย
อันนึงนึงกูแรงให้ซับให้หน่อยซับให้หน่อยซับให้หน่อย
เติมไปเติมไปหามเติม
โอ้เฮียโดนเลยกู
เออกูแรงให้แล้วกูแรงให้แล้ว
เติมมาได้อยู่ได้อยู่มึงแรงไปก่อนนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เติมมาได้อยู่ได้อยู่เดินลงล่างมันอยู่ไหนละเอดีเอดีบีวิ่งไปแล้ว
เอดีมันเดินเข้าไปข้างในไอ้เหี้ย
เฮ้ยในดงอะเคลียร์ดิ
มามาพวกเราอะเคลียร์ในดงก่อนไปหน่อยเร็วเคลียร์
ในดงให้หมดก่อนในดงยังไม่หมดเลยเอาในดงให้หมดดิ
อ่ะไปในวงหน่อย
กูแรงแล้วกูแรงแล้วกูแรงแล้ว
อ่ะอ่ะแล้วแล้วไหนขึ้นไหนขึ้นแมทครับไหนขึ้นไหนไหนขึ้นแมทขวาบนไป
เข้ามาลบแรงอีกคุย
ไหนขึ้นแมทขวาบนไปอ่ะกูแลนย้ำแล้วไหนขึ้นแมทขวาบนไปตอมตอมขวาตอม
ในดงในดง
ขยับขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมามองเคียนมองเคียนในกลุ่มด้วยขยับขึ้นมาค่อยขยับขยับขึ้นมาข้างบนอย่าไปยืนขวาล่าง ขยับขึ้นมา อ่ะ
เหี้ยเสื้อแตกปัดหน่อย
หมดแล้ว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 แมทหมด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  กลับมาลงด้านไล่ขวาเลยวิ่งขึ้นบนไล่ขวาไปวิ่งขึ้นบนไล่ขวาเลยวิ่งขึ้นบนไล่ขวาครับโบไปโบไปโบไปโซนหลักมาอยู่ตรงบากีอ่ะบากีเดินไกลไปไอสัตว์ ไหนไหนเข้าไปโบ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 ให้หมดมองต่อยครับมองต่อยเคลียร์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 หน่อยมองต่อยเคลียร์หน่อย สวยครับดัดเคลียร์ไปเนี่ยอีกสามสี่ตัวมึงเคลียร์หมดก่อนลงไม่ไป รอบากีก่อน
เหี้ยอาวุธแตก
มามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้าไปเลยไหลเข้าไปเลยไหลเข้ามา หมดแล้วเหรอไหลเข้าไป
ซ่อมหน่อยครับ
ไหลเข้ามาเคลียร์ไปต่อยไป เคลียร์ไปเคลียร์ไปขึ้นบนไหนโบไหนโบไหนโบเข้ามาแล้วไหนโบเลยเข้ามาแล้วไหนโบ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  ไหลให้แล้วไหลแล้วไหลแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาไหนโบเลยครับไหนโบไหนไหนลงไปโบไหนลงไปโบ
ไอสัตว์โดนต่อย
ไหนลงไปโบลงเวทครับลงเวทไปลงเวทไปค่อยๆลงเวทไปค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เดินขึ้นบนมาพวกเราเดินขึ้นบนที่เหลือแน่ๆลงเวทไปลงเวทหน้าวับลงเวทหน้าวับ ตายใช่ไหมไหนไหนตามไหนตามโซนหลักไปไม่ต้องโบแล้วไหนตามโซนหลักไปเลยไหนตามโซนหลักไปโซนหลักมันไปไหนวะ เนี่ยไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป สามเข้าสองเข้ามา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 ไหนเข้าเลยครับไหนเข้าไปโบเลยไหนเข้าไปโบไหนเข้าไปโบโซนหลักออกซ้ายล่างโซนหลักออกซ้ายล่างไหนเข้าไปโบเลยโซนหลักออกซ้ายล่างครับโซนหลักออกซ้ายล่างมาโซนหลักออกซ้ายล่างไหนเข้าไปโบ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 เลยครับค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาเลยขยับขึ้นมาอย่าอยู่กับที่ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาไล่เข้าไปขยับขึ้นมาเคลียร์ไปเคลียร์ไปขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตายเติมมาดิตายเติมมาดิตายเติมตายมึงเติมมาดิขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตายเติมมาเอาให้หมดเคลียร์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 หมดขึ้นมาใครขึ้นมานี่จะห้าสิบคนไอ้เหี้ยตัวยี่สิบคนเหรอเนี่ยขึ้นไหนเข้ามาเติมไหนเข้ามาเติมเข้าไปโบตรงหลักมันไหนเข้ามาเติมขึ้นไปโบมันไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปเข้าไปโบเข้าไปโบไหนเข้าไป
ตรงตีนกับเพย์บอยหน้าบ้านนะ
อ่ะอ่ะเข้ามาเข้ามาโซนหลักออกออกนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงฝัดอ่ะซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์
เคลียร์ให้หมด
ค่อยเคลียร์เคลียร์ดิเคลียร์ในกลุ่มให้หมดไหนเราเข้าไปเลยนะเข้าไปเดินเดินขยับขึ้นมาเดินขยับขึ้นมาตามกูอย่ายืนอยู่กับที่ให้มันโบดิเดินขยับขึ้นมา เออมองเคลียร์ในกลุ่มก่อนไม่ต้องเอาไปต่อยขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นขวาบนไปแล้วเห็นเปล่าไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าโด
เฮียไหนห้าคน
หน่อย ขึ้นไปขึ้นไปไหนขึ้นขวาบนโซนหลักเดินขึ้นบนมาโซนหลักเดินขึ้นบนอย่ายืนอยู่กับที่โซนหลักเดินขึ้นบนมา หลบ damage อ่ะเดินหลบ damage มันอ่ะเออเดินหลบ damage มาโซนหลักเดินหลบ damage โซนหลักเดินหลบ damage ไหนไหนเราเข้าไปโบมัน
เฮ้ย
หมดยังหมดยัง ค่อยๆเคลียร์เติมมา เติมมา
หมดแล้วเพื่อนมึงเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วเพื่อนมึงเนี่ย
หมดหมดอะไรเติมมาดีเนี่ยยังอยู่เนี่ยยังไม่หมดไหนเข้าโดมมันไปเลยไม่ต้องไปโบสู้ไหนมันเข้าโดมมันไปโซนหลักขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแก้ใบเออมึงเดินตามโซนมันดิมึงเดินตามโซนมาไอ้เหี้ยนานไปแล้วไอ้สัตว์เคลียร์ไปเฮ้ยเคลียร์โบไปเดินมามึงอย่ามึงอย่าอยู่กับที่นะมึงเดินเดินขยับเรื่อยๆมึงเดินขยับเรื่อยๆขอเดโวหน่อยเดินขยับเรื่อยๆเดินขยับเรื่อยๆหน่อยคนใน ต้องยอมแลกก่อนแล้วพี่มอสมาไปเขียวในกลุ่มมันเลยพี่มอสไปเขียวในกลุ่มมันพี่มอสไปเขียวในกลุ่มมันมองเคลียร์ในกลุ่มมองเคลียร์ในกลุ่มมองไม่ต้องออกไปต่อยข้างนอกมองเคลียร์ในกลุ่มอย่างเดียวพอมองเคลียร์ในกลุ่มอย่างเดียวพอครับ มองเคลียร์ในกลุ่มอย่างเดียวพอ ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์หมดยางไหนเข้าไปไหนเข้าไปเฮ้ยเบบอยมาไอ้สิกอะเดินขึ้นบนมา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 
โอ้ยโดนแทง
กัน
อุ้ยแหลกจนตายเลยเฮีย โคตรเยอะเลยทั้งสองไอ้บุ๊
เออเข้ามาเข้ามา
แม่วาร์ปอยู่ไหนวะเนี่ย
เรือแม่งรับเมทเนี่ยโบทุกคนเลย
โอ้ยเหี้ย
พี่ช่วยหน่อย
เออกูโชคดีที่กูติดแข็งมั้ง ฮะ
มึงติดแข็งเนี่ยอะไรมึงติดเดโวกูเนี่ยบุ๊ก
เอาละ
กูปั๊มเป็นรัวๆ
ใครก็ได้ปัดกูหน่อยเนยเห็นปะเนี่ยแข็งอยู่เนี่ย
ปัดไม่ติดอ่ะ
ทำไมปัดไม่ได้วะ เอาปัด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 
ยิงทูบเข้าไปอีกไอ้สัตว์
ไหลเข้าไปไหลเข้าไปอย่าอยู่กับที่ไหล
กินทูบนี่พวกเราหรือพวกมันวะ
พวกมัน
พวกมันพวกมันไหลเข้ามาไหลเข้ามา
กูสาดแอโร่
ไหลเข้าไป ไหลเข้าไปครับ ไหลไปดิคุยไม่มีอะไรเลย
เดินไม่เดินไม่
เร็ว
ปิดหน้าบ้าน
มีวิ่งแล้วมีวิ่งแล้วกดวิ่งแล้วกดวิ่งแล้ว
เร็วไหลเข้าไป อุ้ยกูตายเลยเฮียกูกูโดนอะไรเนี่ยไม่ต้องไปไหนมึงอ่ะกูกูบอกเลยมึงอยู่กูเนี่ยวันเนี้ยอยู่กูอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ของมาหน้าวาร์ปแล้ว
หน้าบ้านเข้ามาครับหน้าบ้านเข้ามาเคลียร์ไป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 เฮ้ยมันมามันมาเยอะเปล่าถ้ามันมาเยอะค่อยออกเข้าไปเคลียร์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 ไป ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์
ตั้งห้องไว้มันออกมาตั้งห้องไว้มันออกมาตั้งห้อง
มามามาไหลมาไหลมา
เก๋าเหรอ
ไหลมาไหลมาไหลมาเพื่อนไหลมาไหนเข้าไปเลยครับ
โอ้ยโดนแถบโดน
ไหนเข้าไปเลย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 ครับไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลย ไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไป อ่าเคลียร์ไปเคลียร์ไปไหลเข้าไปไอสัตว์ไม่ต้องไปไหนกูบอกเลยวันเนี้ยอยู่กู
ไอ้ซักหน่อยดีเนี่ย
มาเคลียร์ไปเคลียร์ไป
เฮ้ยเพิ่งเดินอยู่บนแลนด์นี่
เฮ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดินออกมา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  เดินออกมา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 ถอยมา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 ครับถอยมาอย่าเพิ่งตั้งห้องถอยมาเลยถอยมาถอยมาถอยมานั่งอยู่เงี้ยนั่งอยู่เงี้ยมามานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เราไม่ต้องดันเดี๋ยวหายไงเรารอ
ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมา
เฮ้ยถอยมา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 มาดันออกมาก็ถอยมา
เอบีหน่อยนะเอบีหน่อยเอบีให้กูหน่อย
เอามันจะมาต่อยกูเว้ย
ไหนอ่ะเออ
เอาดิ
เฮ้ยไหลไหลไหล
ไอสัตว์กูบอกเลยร้อนอย่างวะเนี่ย
แมวแว้นนี้อ่ะ
หัวร้อน
เอาดิเอาดิ
ไม่ได้เหรอพีท
กดวิ่งกดวิ่งกดวิ่ง ไปเอาเจโยมาเขาให้เราไปช่วยเจโยแล้วกดวิ่งกดวิ่งกดวิ่งไปเอาเจโยมา
มันมาไม่ไล่
มันมา
วิ่งวิ่งวิ่งมา
เตรียมของนะเตรียมของกันนะ
เออไปเต็มของมาไปเต็มของแล้วไปเอาเจโยมา
เอาลูกธนูแบบลูกธนูหมดไว้ไอสัตว์
ดูของด้วยนะ
มา
เฮ้ยปิดลูกยืนแล้วมันยืนลูกกูตายไอ้สัตว์
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอ็กซ์คลูซีฟก็ปิด
โอ้ยเอ็กซ์คลูซีฟ
เอ็กซ์คลูซีฟปิดลูกกิวเนี่ยเข้ามาเข้ามานายเข้าเอ็กซ์คลูซีฟไปนายเข้าเอ็กซ์คลูซีฟไปนายเข้าเอ็กซ์คลูซีฟไปครับนายเข้าเอ็กซ์คลูซีฟไปเข้ามาเข้ามา
ยืนบนแลน
นายเข้ามาเข้าเอ็กซ์คลูซีฟเลยครับเข้าเอ็กซ์คลูซีฟไปเดินลงมาเดินลงมาโซนหลักเดินลงมาข้างล่างข้างล่างสุดเลยข้างล่างสุดข้างล่างสุดโซนหลักเดินลงล่างสุดโซนหลักเดินลงล่างสุดโอ้โหปิดลูกกิว
แม่งปิดจนแบบมองลำบากอ่ะไอ้เหี้ยฝั่งเราก็ปิดฝั่งมันก็ปิด
เคลียร์ อี เอ็กซ์ ในดงนี่
เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปข้างหลังแอโร่อยู่เห็นป่ะค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เคลียร์ในกลุ่มก่อนเออนั่นแหละเคลียร์ไปกลับมากลับมาหน้าบ้านกลับมาหน้าบ้านไหนกลับมาหน้าบ้านมาปิดหน้าบ้านไหนกลับมาขึ้นมาซ้ายบนอ่ะขึ้นซ้ายบนไหนขึ้นไปซ้ายบนไหนขึ้นไปซ้ายบนไหนขึ้นไปซ้ายบนครับไหนขึ้นไปซ้ายบนเลยโบซ้ายบนไปพี่อ้นพี่อ้นลงไปทางซ้ายพี่อ้นลงไปซ้ายบนอ่ะพี่อ้นลงไปซ้ายบนลงไปซ้ายบนซ้ายบนลงไปเลยนั่นแหละนั่นแหละลงไปซ้ายบนเอาเอ็กซ์ซีให้หมดนั่นแหละครับเคลียร์ไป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 อ่าอ่าสวยพี่มอส
ลบแลนลงมันคนหนึ่ง
พี่มอสดอนหน้าวับไปเต้นดอนหน้าวับ
ลบแล้ว
ลบแรงหน่อยลบแรงหน่อยเฮ้ยเคลียร์ไอ้โง่นี่ดิควรจะทำมาตอมในกลุ่มไอ้เหี้ยเคลียร์มาหน่อยเคลียร์มาหน่อยไม่ต้องเดินออกไปตกแลนนะอย่าตกแลนนั่นแหละเคลียร์ไปอะไรนะ
มึงยูแลนทำมึงกดผิด
อ่านเอบีมอง
เคลียร์ไปเคลียร์ไปค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เติมไปเติมเติมไหนไหนไหนเติมเข้าเรื่อยๆไหนเติมเข้าเรื่อยๆเออขอคนลบแลนหน่อยสัตว์
ลบแลนซ้ายบนหน่อย
เฮ้ยว่ามองเอาเอามองเอามอง
บุกบุกบุกบน
เคลียร์ในกลุ่มเคลียร์ในกลุ่มเคลียร์ในกลุ่มก่อนเคลียร์ในกลุ่มก่อน
เดินเดินถอยไม่ดิ
เคลียร์ในกลุ่มก่อนมันมาเหยียบบากิมึงอ่ะมึงเห็นป่ะมันมาเหยียบบากิมึงเพื่อตอมอ่ะมึงเห็นป่ะเกียร์ไปดินั่นน่ะตอมอยู่รัวๆเลยนะถอยไปเอามันเดี๋ยวค่อย
ไม่ตายได้ไงวะ
มาไหลมาไหลมาขยับมาขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าไปเดินลงล่างเดินลงล่างโซนล่างเดินลงล่างเดิน
แถบอ่ะ
ขยับมาเคลียร์ไป
เฮ้ยแมทมันไปปิดธงไอ้ที่ปิดธงข้างบน
อ่ะขึ้นมาเดิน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 ขึ้นมา
เหลือถ้าหมอย
เดินขึ้นมาเคลียร์ไปเคลียร์ไปต่อยเลยมองมองไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปเคลียร์แมทเลยครับไหนเข้าไปเคลียร์เลยไหนเข้าไปเคลียร์เข้าไปลบแรงมัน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 เคลียร์ไปต่อยเสกมัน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 ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์อ่าอ่าเคลียร์หมดยัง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 เคลียร์ไปเคลียร์ไปเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาเคลียร์เดินลงมาเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปเดินลงมาเดินลงมามอง damage พวกมึงอ่ะต่อยหน่อยมาไหลมาเดินออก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 มาไล่มันเข้าสองไล่มันเข้าสามไปไล่มันเข้าสองไปไหลไปไหลไปเข้าไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเข้ามามาจอมาจอสาม
นี่ไงไม่ตายสัตว์เต็มหน้าเลยควาย
ลี่ล่วงเลย
กูรี่ตายเลย
ไม่ตายไงควาย
เอดีมันอยู่มันอยู่มันอยู่
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงยืนริมริมดิเดี๋ยวโวกูหน่อย อ่านั่นแหละกูแลให้ละอ่าไม่ต้องกลัวตรงเนี้ยอ่ามีเวทละมองเคลียร์ไปชาร์จไปที่เหลือ
อยู่ไหนเนี่ยชั้นหนึ่งเหรอ
เฮ้ยกูแข็ง ของแต่ไอสัตว์แต่ไอสัตว์
บุ๊กพี่เขียวอยู่บุ๊ก
เออนั่นแหละ
คุณยุ่น
กูตายก่อน
โอ้โหเจ็บ
เฮ้ยมองชาร์จมึงต่อยมาดิเนี่ยมึงต่อยเสกมันเนี่ยมึงยืนริมริมนะต่อยมันไปดิ
เออมันนี่นี่นี่เด็กกูยังโบ
แทนที่มึงจะต่อยมันมึงโบขึ้นมาเนี่ยมึงโบสวนขึ้นมาเนี่ยมึงลงเวทขึ้นมาดิมึงลงเวทขึ้นมานั่นแหละมึงค่อยเคลียร์ไปเนี่ยเสกมันต่อยมึงก็ต่อยเสกมันไป เห็นเปล่าเนี่ย
ดิดหน่อยบุ๊ก
เออนั่นแหละ
กูนั่งปลาโล่
ไอ้เหี้ยเขาต้องโตนเคิร์ดเลยอุ้ยไอ้สัตว์จบละไหลเข้าไปที่เหลือที่เหลือไหลเข้าไปปวดมัน เฮ้ยแจก
มองมองโดดมาในดง
หมดวะ
บอลโจ๊กเหรอไอ้สัตว์
รอครับวันนี้
ต่อยมัน
ออกมาเต็มเหี้ย
ก็
ไหนโบไหนโบไหนไม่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 โบครับไหนไม่โบไหนไม่โบ ไหนไม่โบเลยไหนไม่โบครับไหนโบลงไว้หนักๆลงไว้หนักๆไหนโบไม่ต้องเข้านะไม่ต้องเข้าไหนกลับมาไหนกลับมา ไหนกลับมาไหนกลับมา
วิ่งหนีเหรอเฮ้ยพี่เหรอพี่เหรอ
ภาพลำลึกซีทีวิ่งหนีเราไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหลังเอ้ยอย่าไหล
เฮ้ยอย่าไปขนาดนั้นดิ
เออ
ว้าย
ว้าว
ไอ้เชื่อว่าทำอะไรเห็นนะเห็นทั้งคิวเลยนั่นน่ะแถวเนี้ย
เฮ้ยมองต่อยเก็บไหนเก็บเก็บควยอะไรเนี่ยเก็บเก็บไปเถอะ ค่อยเคลียร์ไปค่อยเคลียร์ไปค่อยเคลียร์ไปเคลียร์ไป ตัวหลักมาอยู่ตรงบุ๊กตัวหลักมาอยู่ตรงบุ๊กพี่โอนตอมในกลุ่มไว้เลยตัวหลักอยู่ตรงบุ๊กไว้เอ้ยมึงเคลียร์ดิมึงต่อยมองในดงก่อนดิเนี่ย เดินขยับขึ้นมาจอมีใครจ่อไหมหรือมีมีกูกิวเดียวเนี่ย แล้วบอกให้กูมาทำไมวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
วีวิงวีวิงวีวิงมันบอกให้กูมาช่วยไอสัตว์แล้วกูเห็นมีกูกิวเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย วีวิงมา
กำลังซัดไอ้แมวแว้นเลยไอ้เหี้ย
มุมเออมุมมุมบนดีกว่ามุมบนไปมุมบนดีกว่า
คูดคูด
คูดคูดอยู่ข้างบน
คูดอยู่
ข้างล่างก่อน
นะไหนพี่โบหน้าวับไหนพี่โบหน้าวับไหนพี่โบหน้าวับไว้ ไหนพี่โบหน้าวับไว้
เฮ้ยจะไปต่อยคูดทำไม
เออนั่นแหละตัวหลักตัวหลักหยุดเวทหยุดเวท เดินตามบุ๊กมาเดินตามบุ๊กมาขึ้นบนมาขึ้นบนมา นั่นแหละปิดหน้าวับไหนโบหน้าวับไว้ โอ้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 ไหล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 ลงลงเวทลงเวทหน้าวับครับยืนตรงนี้ไว้ยืนตรงนี้ไว้ อ่าอ่าอ่า ไหนพี่โบหน้าวับดิยืนนิ่งทำไมสายสุราไหนพี่โบหน้าวับ ตัวหลักเดินตามมาตัวหลักเดินขยับขยับมาขยับมาตรงบุ๊คครับขยับขวา หมดแล้วมั้งไหลมาไหลมาไหลไหลเอ้ยไหลมาเลยไหลมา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 ไหลขึ้นไปเลยครับไหลเข้าไปเลย ไหลเข้าไปสองเลยไหลเข้าสองวิ่งไวๆหน่อยไอ้หาม เข้าสองไปเลยระทึกดีแล้วแต่แล้วแต่เพื่อน
ไม่ได้ตายเพราะฝั่งนู้นตายเพราะฝั่งเราเองอะ
นี่ไงย้อยย้อยนี่ไงย้อยไอสัตว์ยิ้มเลยด้วยเฮีย
มันรับผมหน่อย
โอ้ยโอ้ยไอ้ย้อยโอ้ย
รับไหนเร็ว
ไอ
ซ่อมของซ่อมของ
เออไปซ่อมของ
ยุ่นยุ่นรอรอรับรอรับการปะทะยุ่น
โอ้ยมึงอย่าแย่เข้าไปดิ
เฮ้ยลองลองลองเอาไอสัตว์แม่งวิ่งมันโดดหนีว่ะ
เรามีแต่ตัวฆ่ามันได้เนาะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแข็ง
เออ
เฮ้ยมันติดแดงมันติดแดงไอสัตว์ติดแดงใส่มา
โอ้ยกลับมาเร็วๆเล่นคุยเลยกัน
มาดิมาดิเล่นมาดิเล่นมาดิ
เอ้ยมองมันมาเฮ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครกดบีวีไว้ไอสัตว์ไม่ได้ดีเนี่ยมุดมุด
เฮ้ยเฮ้ย
ฮันเตอร์
ไปเอาไปเอาเบอร์เกลมาดิไปเอาเบอร์เกลมาซีเบอร์เกล
รับไหน
พี่กูโวยวายละเบอร์เกลมา
เซฟไปด้วยดิ
ผมกดวีวิงหมด
ไหนอ่ะเข้าวับ
ผมครับ
เฮ้ยเสียแม่งติดสถานะเพียบเลย
เอ้ยมันจะมาต่อยแล้วมันชาร์จเต็มหมัดแล้วตัว
เฮ้ยพวกมึงกลับมาได้แล้วพวกมึงกลับมาได้แล้วเร็วไม่มีไม่มีบาท
วาร์ปดิ
วาร์ป
โอ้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 
ปากีหน่อยดิไอ้นุ่ม
เฮ้ยมามันมันมานี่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 เราเดินออกมาเราเดินออกมาชั้นสอง
ชั้นสองครับ
เดินมาชั้นสองมามามา
ครับ
ปิดนวะปิดนวะชั้นสองมาปิดนวะชั้นสอง
เฮ้ยไอสัตว์
เฮ้ยมามามาไหนมัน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 
เฮ้ย
ไหนมัน
มึงไม่ต้องต่อยดิเดี๋ยวกูเดินต่อยเอง
ไปไปข้างในมันเอออย่าให้เข้าไปไปปิดชั้นสองปิดชั้นสอง
ต่อยพวก เอ็ม แซด อะ
เฮ้ยไนท์มันหลุดไปสองตัวนั้นไปตีหินนั่นไอ้สองตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ด้านใน ไอ้บุ๊กรอหน้าบ้านนะมึงเขาไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยทั้งนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยคูดคูดใจเย็น
ใจเย็นอันนั้นเพื่อนเราเอง
มันโบผม
เฮ้ยใครก็ได้โดดไปดูดิมึงโดดไปดูดิว่ามันมันกันเยอะไหมเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เยอะ
เยอะใช่ไหม
เอ็กซ์คลูซีฟเข้าแล้ว
เคลียร์ไปเคลียร์ไปเอ็กซ์คลูซีฟเข้า โอ้โหลูกกิวในตำนานมึงเห็นไหมลูกกิวเมื่อกี้
ไปส่งบ้านทันบ้านทันบ้านทันตีบ้านทันไหม
มันมีไนท์เข้าไปตัวหนึ่งใช่ไหม
สองตัวสองตัว
แต่เมื่อกี้เคลียร์ไปตัวหนึ่งแล้วไง
ก็เหลือตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งมันจะวิ่งทางไหนวะ
ไม่แน่ไม่แน่
มัน
เอ็กซ์คลูซีฟดันออกมา
เออออกมาชั้นสองอ่ะ
ไปสู้
มึงก็ดันไปชั้นหนึ่งดิ
ก็ใช่ไงกูรู้แล้วก็กูบอกว่ากูไม่สู้กูจะดันออกพอมันวิ่งมาใกล้ๆค่อยวิ่งออกมึงเข้าใจปะเนี่ย
ดัดดัดดูหลังให้อยู่ไอ้เหี้ย
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ยัง
ใกล้แล้ว
ออกวิ่ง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 ออกปิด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 เอออย่างนั้นแหละลงเวท
บุ๊ก
มองในดงมองในดง
เคลียร์ดงเคลียร์ดงนั่นแหละ
โอ้โหครูเคลียร์ในดงนี่แม่งเจ๋งจริง
เค อี เอ็กซ์
เคลียร์ไปอะไร อี เอ็กซ์ ฮะ
เฮ้ย
ไปไปหนักหนักขอหนักหนักขอไว้หนักหนัก
หน้าบ้านกูทำได้แต่หน้าวาร์ปอ่ะ
อุ้ยข้างในแม่งตีเดียวนิดเดียวเองนะเว้ย
เอามันที่เออ
สามสองหนึ่งไหนวิ่งเข้าไหนวิ่งเข้าไหนวิ่งเข้าอาชีพอื่นเข้าไปเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไปไปเคลียร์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 เลยครับเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เฮ้ยเสกมันน่ะเสกมันน่ะ
อ่ะเคลียร์เคลียร์ปิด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 มาปิดไม่ต้องไหลไม่ต้องไหลมาปิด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 อะไรนะ
ให้มองโดดไปหินเลย
เออมองโดดไปมันโดดไม่ได้มองรอต่อยเคลียร์เนี่ยเราทำได้เท่าเท่าที่ทำอ่ะมามาปิดมาปิดหน้าหินคือมันโดด
ให้มันส่งบ้าน
พี่บอสไปหน้า
เข้าใจป่ะ
อย่าให้มันส่งบ้าน
ได้ได้ได้
เอออย่าให้มันส่งบ้านคนคนเดียว
ขุดไว้ขุดไว้
นั่นแหละอุดไว้
อย่าให้มันส่งบ้านให้ เอส เอ็ม แซด ก็พอ
เออแล้วแล้วไม่มีใครมองไม่เคลียร์เหรอ
เอ บี หน่อย เอ บี หน่อย
อย่าให้มันส่งบ้านก็พอ
บุ๊กบุ๊ก safety
ไปไหน
ไปไหนคือมึงเข้าไปมึงเข้าใจว่าไปชั้นสามเนี่ยมึงฟังกูก่อนมึงเงียบกันแป๊บมึงฟังกูก่อนชั้นสามมันกันมึงเข้าใจป่ะชั้นสามมันกันเข้าไปไม่ได้
เฮ้ยบ้านแตก
บ้าน